Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะ อันนี้เป็น Minecraft ภาคใหม่ของปี 2023 เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ภาคนี้นะครับมันจะเป็นภาคที่ 3 นะสำหรับจักรวาล Minecraft นะท่านผู้ชมนะ มันจะมีในส่วนของ Minecraft ภาคแรกนะท่านผู้ชมนะที่เราเล่นกันตั้งแต่ปี 2008 ที่มีบนคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือด้วยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็เป็น Minecraft Dungeon นะ อันนี้ปี 2018 ตัวนี้จะเป็นปี 2023 นะท่านผู้ชมนะจะเป็นแนวแบบว่า action RTS Open World นะท่านผู้ชมนะ เราก็จะได้รับบทเป็นผู้นำแม่ทัพนะครับ ไปต่อสู้กับเจ้าพวกปีศาจนะท่านผู้ชมนะจากนรกนะท่านผู้ชมนะหรือว่าต่างมิตินั่นเองนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะได้รับเป็นผู้นำแม่ทัพนะท่านผู้ชมนะคอยคุมมินเนียนหรือว่าลูกน้องเราไปต่อสู้นะครับ ในเกมนี้เราก็จะสามารถที่จะสร้าง อะไรนะพื้นที่ต่างๆได้นะครับภายในเกมสามารถขุดแร่อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกเลยนะครับลิงก์ซื้อเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะราคาประมาณ 1,000 บาทนะครับท่านผู้ชมแผ่นเกมนะ ข้อดีของการซื้อแผ่นเกมก็คือเราสามารถที่จะเอาแผ่นเกมเนี่ยเสียบปุ๊บแล้วก็เล่นได้เลยนะครับไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่ในเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch เลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มันจะมีข้อดีอีกอย่างนึงคือเวลาเราเบื่อเราก็ขายทิ้งได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับจะเล่นได้คนเดียวนะแต่ว่าสามารถเล่นโหมดออนไลน์ได้นะเจอกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับเจอกับพวกผู้เล่นบนคอมบน PS4 PS5 Xbox ได้นะท่านผู้ชมนะสำหรับเจ้าตัวเกมนี้เนาะ เราจะเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch Lite เนี่ย Nintendo Switch OLED นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเล่นเกมขนาดพกพากระทัดรัดนะท่านผู้ชมนะ ก็ถามว่ากระทัดรัดไหมก็ไม่กระทัดรัดมากหรอก เพราะว่าหน้าจอมันอยู่ที่ขนาด 7 นิ้วนะ เป็นจอแบบ Full HD นะครับ 1080p แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยจะอยู่ได้นานสูงสุดถึง 6-8 ชั่วโมงเลย มีขนาด 4,500 มิลลิแอมนะแล้วก็ จะมาด้วยเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหน้าจอ panel เป็น OLED นะท่านผู้ชมนะ OLED นั่นเองนะครับสีสันคมชัดสดใสแน่นอนนะฮะ ตัวนี้สามารถที่จะถอดจอยได้นะนี่ถอดจอยต่อจอยได้นะครับ แล้วก็ลำโพงค่อนข้างที่จะดังแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับ มีช่องต่อหูฟัง 3.5 แล้วก็มีROM ในตัว 64 กิกนะ สามารถต่อ micro SD card ได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาทนะครับ ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เป็นมือหนึ่งนะครับ ก็มีประกันศูนย์ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนมือ2อยู่ราคาประมาณ7,000 ถึง 8,000 บาทนะท่านผู้ชมตัวนี้ต่อออกจอได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ ดีมากๆเลยนะครับ มีขาตั้งจอ มีขาตั้งมาให้ในตัวเลยนะครับ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ โคตรหล่อโคตรเท่ไปคนดู นี่เกมนี้ก็จะเป็นแบบว่าแนวแอคชั่นนะท่านผู้ชมนะแอคชั่น RTS นะนี่ อันนี้เรากำลังคุม minion ไปอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังจะไปทำ quest นะ quest ที่มันให้เราไปทำอยู่โซนนี้นี่หว่าสีม่วงๆนะ เราเปิด map ดูก่อนสิ นี่มันให้ไปฝั่งนี้นะครับ warp ไป warp ไปเฮ้อโอ้เรา warp ได้นะท่านผู้ชมนะ Yeah very good เซนซีโซชิมาดิตมาทัวมิซูวีไหนไปโซนไหนอะ ดู map ก่อน โอ้ไปโซนนู้นเลยเหรอ quest มันอยู่ไหนนอที่นี่เนาะ อันหนึ่งผมซูมดูก่อนอ้าวไม่ใช่ มันให้ไปไหนโอ้ยไปโซนนี้เหรอใช่ไหม ไหนบีคอมโอเคฝั่งนี้ ว้าไปก่อนครับ Yeah frame rate เกมนี้ก็จะได้ประมาณ40 30ถึง30ถึง40 เฟรมนะท่านผู้ชมนะเรา mark ไว้ก่อนตรงนี้ฟึบเห็นไหมนี่ลื่นอยู่นะท่านผู้ชมนะไม่ธรรมดานะครับนี่ Nintendo Switch เราความแรงของมันจะเป็นประมาณ 0.4 teraflop นะท่านผู้ชมนะ ถ้าต่อออกจอใส่สายชาร์จพวกนี้ก็จะได้ประมาณ0.5 teraflop นะครับ Yeah very good โว้ยจอแบบสีแบบดีมากเลยนะตอนนี้เราต้องไปถล่มฐานตรงนี้นะครับ อุ้ยสงสัยผมต้องสร้างอันนี้เพิ่มว่ะคนดู เดี๋ยวอ๋อนี่ไงสร้างโก เลมเพิ่มนะครับ
And for you to travel from right back into battle.
spawn ก่อ น
I suggest building these close to where the action is. They'll save you a lot of time.
โอเค ไปสร้าง minion เราเพิ่มนะมีแค่17ตัวเองตอนนี้ อคอโอเค ไป spawn ตรงนี้ 1 2 3โอ
Mossy golems can heal you and your injured friends on the battlefield,
เคสร้างมาเพิ่มแล้วนะครับแล้วผม จะกด
but they won't attack or defend themselves, so keep them safe.
รีมูฟมันทิ้งนะครับ สวยไป เราต้องไปกำจัดไอ้พวก monster อยู่ตรงนี้ นี่มาแล้วครับมี cutscene ให้ดูด้วยนะ ไปกำจัดประตูมิตินะครับ
Beyond anything we have seen.
เฮ้ยเมื่อกี้นี่เราเรียกมาหรือยังอะ
Know you can triumph.
โอ้เรายังไม่เรียกเราต้องกด Y ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะกด Y เรียก minion เรานี่เห็นไหมมันจะเป็นการรวม minion นะ มาดิตรงนี้เลย สับเลย เข้าไปเข้าไป นี่ทำลายป้อมมันก่อนนะครับคนดูนะ สวยสวยสวย minion เราตึงจัดเลย minion เราตึงจัดเลยทำลายป้อมนะครับ ยึดจุดตรงนี้ไว้หน่อย สวยลงตรงนี้ครับ โอ้ ผมวาง ตรงนี้เพิ่มหน่อยมันเป็นพื้นที่มันนะนี่เราต้องสับเข้าไปก่อน ฟันเข้าไป minion เราหายไป5ตัวแล้วเนี่ยคนดูโดนโจมตีนะครับ
More skeletons, zombies, and creepers are coming to help.
เดี๋ยวเรียก minion ก่อน
You'll have reinforcements waiting for you just outside the base.
มาเร็วเพื่อน ทำไม minion เราดูน้อยๆจังวะคนดู อ๋ออยู่นี่เต็มเลยนี่ว่าอยู่ มา ลุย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  ฟันป้อมมันก่อนนะครับ ลาก minion มาช่วยฟันป้อม นี่ตอนนี้ minion เรากำลังสู้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอ้ยโอ้ยเลือดผมก็ลดเหมือนกันนะคนดู ที่จริงภาพมันไม่เป็นม่วงๆไม่เป็นม่วงๆแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าอันนี้มันเราอยู่ในด่านที่มันเป็น เจอพลังเวทนะครับ พลังต่างมิติอยู่ เอาสิเอาสิ สับเลยสับเลย พังพังพัง สวยสวย ต้องทำลายตรงนี้ฐานให้มันจบสิ้นไหมครับ นี่นี่ สวยสวย ขึ้นได้ไหมนี่ตรงนี้ เพื่อนตรงนี้หน่อยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โดนโจมตีโดนโจมตี โอ้ สับไปครับสับไป สับฐานตรงนี้ให้แตก นี่แน่นี่แน่ มินเนี่ยนเราจะตายหมดแล้ว เร็วเพื่อน มันผลิตออกมาจากไหนนักหนาวะตรงนี้ก่อนดิ มันปั๊มมินเนี่ยนออกมานะครับตรงนี้
One more push and the portal will fall.
ถล่มถล่มถล่ม
Piglin down. Good job.
ทำดีมากเลยเราต้องรีบตีตรงนี้นะครับตีฐานมันให้แตก
That portal
Lava Launcher
almost down.
Keep fighting! Break
เรียบร้อยฮะ เย้ very good ที่จริงเราสร้าง lava launcher ตรงนี้ได้นะนี่ตอนนี้กำลังโดนทำลายเลยนะท่านผู้ชมนะ เรากำลังต่อสู้ เครื่องมันดับพอดีนี่เป็นไงระเบิดฮะ นี่พวกเราพลาดอย่างนั้นเหรอ ทะลุมิติเข้ามานะครับ ไอ้พวกแม่ทัพฝั่งนี้มันวางแผนผิดพลาดกันแล้วนะฮะ เย้ อ๋อมันเป็นพวกที่อยู่บนดวงจันทร์อย่างนั้นเหรอ เคลื่อนผ่านครับ นี่อันนี้พวกแบบบรรพบุรุษเรานะฮะ very good เย้เอาว่ากด skip เลย อ๋อกด skip ไม่ได้โอเค วู้ เอาว่าเฮ้ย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 อะไรร้องมันอะ What the heck เกิดอะไรขึ้น เก็บออกมาก่อนนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ เก็บของหนีกันแล้ว นี่มันอะไรกัน เอาว่ากด skip เลยฮะท่านผู้ชมนะ skip ไม่ได้นี่ว่ามันโหลดมันติดอันนี้อยู่ จับไอหมูบ้านี่นะครับมันทำแผนพัง โอ้ นายรู้หรือเปล่า ว่านี่คือโลกใหม่นะ ใช่ เรารู้ นี่หลังจากที่ชนะไอ้พวกมินเนี่ยนเมื่อกี้นี้ไอ้พวกมินเนี่ยนปีศาจไปได้นะ เชดท้องฟ้าปกคลุมพื้นที่สดใส Yeah very good bro มาแล้วว่ามาแล้วว่า น่า
You brought back the sun.
เทจะจัดเทจะจัดคนดูเสียงดีมากเลยนะเกมนี้ผมบอกเลยนะครับ นี่ผมปรับแบบภาพแบบปรับเสียงแบบเกือบสุดเลยนะฮะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะลิงก์ซื้อเกมแผ่นเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับไปซื้อตามกันมาได้นะลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าเคิร์ตรึง